สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผม Toyota Vios นะครับ ปี ศูนย์สาม นะครับ เกียร์ออโต้ ตัว S นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ ไมล์ดิจิตอลนะครับ เบาะหนัง มาชมกันครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม ตัวนี้เป็นแอร์แบ็กนะครับ เกียร์ออโต้ ไมล์แบบดิจิตอลนะครับผม อ่ากระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ปกติทุกบานนะครับผม มองข้างพับไฟฟ้าไอ้ปรับไฟฟ้านะครับ รถเดิมๆบางๆทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับผม สวยครับ พร้อมใช้งานนะครับผม รับประกันครับ คัดสรรมาอย่างดีนะครับผม ช่วงล่างดีเลยนะครับ ไม่มีดังนะครับผม ยางใหม่นะครับ ปียี่สิบสามเลยนะครับ ดอกเต็มๆนะครับผม ขับยาวๆ เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ไอไม่มีนะครับผม เดินทางไกลได้ปกตินะครับผม พร้อมใช้งานครับ สวยๆครับผม ห้องเครื่องใสๆเลยนะครับ คานต้องคานหน้าเดิมนะครับผม รับประกันครับ เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษีหกเจ็ดสิงหาครับผม กันแดดกันฝนสบายครับ เดินทางไกลครับ ข้ามจังหวัดได้เลยครับผม ไม่ต้องกลัวครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ เปลี่ยนนิ่ม รถเป็นตัว S นะครับผม ตัว S เลยคันนี้ สีสวยนะครับผม เอาไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าครับคันนี้ สีสวยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถบ้านนะครับผม ชื่อบุคคลนะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะครับผม มาลองขับลองขี่กันก่อนได้นะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ บริการส่งถึงบ้านนะครับ ขับดีมากคันนี้ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ